การแก้ปัญหาเบื้องต้นเครื่องปั่นสุญญากาศ Airfree รุ่น R9 เครื่องรุ่นนี้จะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับไว้บอกระยะเวลาการทำงานของเครื่องในฟังก์ชันโหมดต่างๆนะครับนอกจากนี้ยังสามารถบอกความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวเครื่องได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น Error 1 Error 2 Error 3 และ Error 4 เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละความผิดพลาดเนี่ยหมายถึงอะไรและจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรครับเรามาดูในส่วนของเครื่องฟ้องว่า Error 1 กันก่อนนะครับสาเหตุที่เครื่องเกิด Error 1 ยกตัวอย่างเช่นเราไม่ได้ประกอบโถปั่นลงบนฐานมอเตอร์นะครับและเราเลือกโปรแกรมต่างๆนะครับเครื่องจะขึ้น Error 1 นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกโปรแกรม Juice Juice Silent หรือว่า Soup เครื่องจะขึ้น Error 1 ทันทีนะครับสาเหตุที่ 2 ก็คือกรณีเราวางโถปั่นบนฐานมอเตอร์ แล้วเราหมุนไม่เข้าล็อกแล้วเราเลือกโปรแกรม Juice Juice Silent หรือว่า Soup นะครับเครื่องก็จะขึ้น Error 1 เช่นกัน สำหรับวิธีการแก้ปัญหาก็คือ เราหมุนโถปั่นให้เข้าล็อก เครื่องก็อยู่ในสถานะพร้อมทำงานครับ เครื่องฟ้องว่า Error 2 เมื่อเราวางโถปั่นบนฐานมอเตอร์แล้วหมุนให้เข้าล็อกอย่างถูกต้องแล้วเราเลือกโปรแกรม Juice หรือ Juice Silent แล้วกดให้เครื่องทำงาน เมื่อเครื่องดูดอากาศไปประมาณ 30 วินาทีจะฟ้อง Error 2 1. เกิดจากเราปิดฝาไม่แน่นให้เปิดฝาขึ้นมาใหม่ แล้ว กดฝาให้แน่นให้ถูกตำแหน่ง 2. หากยังเกิด Error 2 อีกให้ตรวจสอบดังนี้ ตรวจสอบที่ฝาปิดได้แก่ซีลยางต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องไม่เสื่อมสภาพ Housing Valve ด้านบนอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและวาล์วสูญญากาศอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องซึ่ง2สาเหตุที่กล่าวมาแล้วจะทำให้อากาศรั่วเข้าไปในโถปั่นและเครื่องไม่สามารถทำให้ภายในโถปั่นเป็นสูญญากาศได้ก็จะฟ้องว่า Error 2 นั่นเอง เครื่องฟ้องว่า Error 3 สาเหตุของ Error 3 ก็คือเราใช้ฝาปิดไม่ถูกต้อง เมื่อเราเลือกโปรแกรม Juice หรือ Juice Silent แล้วเราใช้ ฝาปิดสีขาวสำหรับปั่นซุปเครื่องจะฟ้อง Error 3 ทันที เครื่องฟ้อง Error 4 เมื่อเราเลือกโปรแกรมปั่นซุป แล้วเรากด ให้ทำงาน เครื่องจะฟ้อง cover ก็คือเราใช้ cover ไม่ถูกต้องนั่นเอง ในโหมดที่ปั่นซุปเราต้องใช้ฝาสีขาวเท่านั้น